พระมหาบังสุกุลผืนนี้คณะเจ้าภาพขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้า พระมหาวิษณุรัตน์ปิยสุโข ได้เมตตาเป็นโพธิกรุณาผ้ามหาบังสุกุล ขอกราบอาราธนาครับ
ยังอยู่ครับ อยู่ทนและทนอยู่ครับ
คณะเจ้าภาพท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเมื่อเจ้าหน้าที่ฌาปนสถานของวัดศรีเอี่ยมให้สัญญาณกริ่งดังขึ้น ทุกท่านโปรดลุกขึ้นยืนล้อมตบลงยันพระบุพาอ่อนน้อมอีกวาระหนึ่งเพื่อเสียงกริ่งเป็นสัญญาณดับโลก ขอเชิญทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทน์ ในการขึ้นวางดอกไม้จันทน์นั้น ขอ เชิญท่านหยิบดอกไม้จันทน์ที่ด้าน ประตูทางออกด้านหน้าและวางที่ ผ่านหน้าเมรุนะครับ ไว้ ตรงนี้เพื่อเป็นการ อำนวยความสะดวกให้กับท่านผู้สูงอายุที่เข้าร่วมพิธีนะครับ ครับผมเชิญทุกท่านวางดอกไม้จันทน์ได้เลยครับเชิญครับ
ลูกไปยืนไปยืนตรงนู้นไปไปยืนเฉยๆไปไปยืนตรงนี้เลยไปยืน อ๋อโปรยทาน โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้มาโอ้ยนี่ โอ้ยไปนี่จะโดนหัว
<laughs> ได้เหรียญสิบอันหนึ่ง
เก็บไม่ทัน เขาเขาหมดแล้วอ่ะ
เออ
เดินสะดวกจะได้เปิดไว้ให้เอาไว้หน่อย
ประคองหน่อย
เมื่อกลางวันได้กลิ่น
กิน
เมื่อกลางวันได้กลิ่นอะไรนะ
กินอะไร
น่าจะเป็นฟอร์มาลีนจากดอกไม้เป็นไปได้ไหม
ดอกไม้ไม่มีฟอร์มาลีน
เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้
เมาเลยใช่ไหม
เออพอไปบ้านไม่เห็นเป็นไรเลย
ปิดที่เฉยๆกินทูบด้วยมั้ง
อืม
ถวายพระครับต้องทานเลยครับ ถวายต้องทาน อยู่ในแอร์เย็นแล้วเส้นยึดหรอ โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวรอตรงนี้ก็ได้
นี้ก็ได้
รอรอข้างนี้นั่งนั่งรอตรงนี้ครับนั่งรอเลยเดี๋ยวจะได้เอาดอกไม้ขึ้น
ยกกระเป๋าเลย หมุนเนี่ย ไปยังไม่ได้ ยกองค์มันนะครับอย่ากะหมดนะครับ
เอาหนึ่งสองสาม
กูไม่อยู่กับตกก่อน
เขาไม่เปิดมั้ง ผา เดี๋ยวเจอกัน เจอกัน ก็ผมข้างหน้านะ
ไม่น่าจะมีใคร ขึ้น
เอาเฉพาะคนที่เกิดเรื่องก่อน
เอาเฉพาะคนเดินไหว ไปเอา
เฉพาะคนเดินไหว
หยิบดอกไม้จันทน์ แล้วก็วางในเตาเลยครับผมวางบนโลงเลยครับผม
โอเค เชิญครับ ตอนนี้เตาเผาออกมาได้เลย
สบายนะนะ สบายนะป้านะไม่ต้องหมด ไม่ต้องมีทุกข์อะไรหมดห่วง ป้านะ
หมดเวรหมดกรรมนะป้าป่านะ ไปดีนะ ไปดีนะจ๊ะ
ใจหายเหมือนกันนะ
อืมโอ้โห
นึกถึงแกตอน
คิดถึงคนที่อยู่ด้วยกัน
เข้าไปได้
หยิบหยิบนี่หยิบนี่ตรงนี้หยิบ
นี่นี่ลูกไม้ เดี๋ยวก็เข้าไปหมดไม้ไปดอก ไม้
อ๋อยกไปหมดแล้วครับยกไปทั้งทางเลย
ไปหมดเลยไปหมดเลยนี่แหละลูกไปหมดเลย
ถึงก็ผ่าครั้งสุดท้ายนะ สู่ภพภูมิที่ดี สู่สัมปรายภพ
กลับโยนเลย
อืมโยนเลย
ใส่ไปหมด อึบอืมหมดทุกข์หมดโศกแล้วนะ อืม
สบายแล้วนะ
เราไปเก็บ
เมื่อกี้ปลาเจ็บมาก ปลาเจ็บมาก ปลาโดนหนูด้วยเหรอ